สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ก็ อุปกรณ์มาส่งแล้วครับนะครับเมื่อวานถาเบิดมือบ่มานะครับ มาส่งมื้อนี้ก็ ของมาส่งผิดพลาดนะครับก็สิได้เข้าไปเคลียร์กันใหม่อีกนะครับ สั่งเหล็ก เส้นหนึ่งนะครับ เป็นไดเสาหาต้นนะครับ เดี๋ยวไปเคลียร์ ถึงว่าสิฟ้าวไปบ้านแพงพร้อมพี่น้องนะครับก็สิซ่านำเคลียร์ของอีกบานเคลียร์บิลมาอีกบานนะครับ เนี่ยครับพี่น้องนะครับ เพราะว่า กันบ่อยู่สั่งของอยู่เบิ่งกะมันมันกะสิเป็นประมาณนี้ล่ะนะครับ เพราะว่าของกะมาบ่ทันครบพร้อมนะครับ แต่ว่าได้บิลเพิ่นลงไปอยู่ <laughs> ลูกน้องเพิ่นขึ้นมาบ่ครบเนาะนะครับ เดี๋ยวสิเข้าไปเรียกเคลียร์กับเพิ่นในในร้านใหม่นะครับ ฮะ เปิดน้ำไว้ สร้างเชียงเปิดน้ำให้แน่ แม่นเปิดเทาะก๊อกนั่น ก๊อกเส้นไม้นั่น เส้นหมูเจ้าต่อไม้นั่น เปิดเลยเด้ เปิดโลดเปิดโลด
เฮ้ย หมดไม่ให้หมอเปิดน้ำไหม เปิดน้ำไหม มึงดูนี้พวกนี้มึงนั่น
ก็คือสิสิเฮ็ดเหล้านะครับเอามาเฮ็ดเหล้า นะครับส่วนที่เอามาเฮ็ดเหล้าเพราะว่าสิเฮ็ดเหล้าให้คุณพ่อเพิ่นนะครับ ที่เก็บข้าวให้เพิ่นนะครับเพราะว่าเอาเหล้าไม้เพิ่นลงนะครับ แล้วก็สิมุงคือเทพื้นยาวออกมานะครับเพื่อให้มันเป็นพื้นที่จอดรถได้แล้วก็ซ่อมรถได้นะครับมื้อนี้ช่างหลายเพิ่นก็มีรถมาซ่อมแต่บ่มีพื้นที่เฮ็ด นะครับก็ต้องได้ไปหาพื้นที่จอดเฮ็ดอีกนะครับคือคือตรงนั้นพอมุงขึ้นมาแล้วเนาะ นะครับมันก็สิสามารถจอดรถก็ได้หรือว่าซ่อมรถก็ได้นะครับณ ณจุดนั้นนะครับ
เอาไปสมัครงานเขาเพชรบ่วะ
เอาว่าตรงนี้ก็ขึ้นมาบ่ได้เนาะเพราะว่าช่างเพิ่นก็กำลังเฮ็ดงานอยู่
เป็นแนวใด ลมดูบ่ได้กันบ่ดี ฮะ ว่าเขาปลาได้
อ่างล้างหน้านี่ ห้องน้ำก็เหลือยาแนวครับพี่น้องนะครับเหลือยาแนวพื้นอย่างเดียวนะครับ มื้อนี้สร้างฝาไปฉีดวัคซีนครับบ่ได้เข้ามานะครับ <laughs> ฉีดวัคซีนมื้อนี้นะครับ คันบ่เป็นหยังก็สิเข้ามามื้ออื่นแล้วว่ะ <laughs> แล้วว่าฉีดเข็มสองว่าซั่นนะครับคันบ่เป็นหยังก็จั่งสิเข้ามามื้ออื่นแล้วว่ะคันบ่เป็นหยังแล้วว่านะครับ สร้างฝา เหล็ก <coughs> เหล็กเส้นเพิ่นบ่ทันเอามาให้เด้
เบิ่งว่าเปลี่ยนใจว่าต้นเสาคือหลาย
เปลี่ยนแล้วเพิ่นบ่เปลี่ยนให้
เออบ่เอามาบ่ต้องเอา
บ่เดี๋ยวบ่เอาจังได๋เฮ็ดจังซี่บ่ล่ะ
บ่ตั้งตัดเหล็กออกก็ตั้งเสาโลด
ได้อยู่บ่
ได้คือเก่าบ่ต้องเอาเอาเสามาบ่ต้องเอา
เอาเสาเลยแม่นบ่ แต่ว่าเมื่อกี้โทรไปบอกเพิ่นว่าอันบ่เอา
ฮะ
สรุปว่าจังไดเอาหรือบ่เอา
บ่เอาคันเอาเสามาสิเปลืองไปหยังล่ะ
บ่แล้วคันบ่เอาก็เอาให้เพิ่นเอาคืนไปจังซี่นะ
เหล็กเอามาบ่หั่น
เหล็กบ่ได้เอามาแล้ว
บ่เหล็กบ่เอา
สรุปเอาเสาแม่นบ่
ไม่เสามากเอาเสาตัวเนาะหรือจะเอาขึ้นเมื่อเป็นอยู่บ่
บอกเพิ่นว่าขึ้นเมื่อเด้
เสาเหล็ก
เสาเหล็กไหม
ก็เฮ็ดง่ายกัน
แต่ว่าบอกบอกเพิ่นแล้วว่าบ่เอาลงเดี๋ยวสิไปเอาเหล็กเพิ่นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจังเข้าไปเคลียร์บิลกัน
ฮะ
คนนึงที่ไปขุดท่อทะลุอีกอยู่ไปขี่ให้เราบ่ได้ เสาอย่าง บาเล็กบาเล็กบ่
เอาเหล็กหรือเอาเสามันง่าย ง่ายทั้งสองบ่
ง่ายทั้งสองละเสาก็ได้ตั้ง
มันก็มาเราจ้างเด็กอะไรเสาปูนมาเสาปูนโลด
เสาปูน
แม่น แม่นเพิ่นมาแล้วบ่
ฮะ
แม่นเพิ่นมาแล้วบ่ปาน
ก็ได้เหล็กอะเสาเสาบ่ทันมาเอาเหล็ก
เอาเล็กเนี่ยเป็นหน่วยเนี่ย
อ่ะ
เจ็บเสาไปไหน
มันมันก็สิแคบพื้นที่มันก็สิกว้างออกไปอีก นะครับลงอิฐเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะเอาเสาลงนะครับ แล้วก็ สิสั่งเปลี่ยนสองต้น เพราะว่าสั่งเหล็ก อันไอ้ยาว เพิ่นบ่ได้เอาหัวโพมาให้พร้อมเด้นั่นสองต้นน่ะ สองต้นน่ะบ่บ่แม่นหัวโพจ่อยบ่เอาดอกเนาะ สองต้นน่ะแหมสามเมตรน่ะ บ่โพได้สองต้น โพเบิดอยู่บ่ เอาเหล็กล่ะมันได้มันได้สั่งเปลี่ยนแล้วเด้ เอาเหล็กเดี๋ยว เพราะว่าสิเข้าไปเคลียร์บิลกับเพิ่นใหม่อยู่
ได้ได้ปูนบ่ก็ได้ได้เหล็กบ่ล่ะ ฮะ โอ้ยจ้า จ้าจ้า เหล็กกับปูนตัวไหนแพง เป็นหยังคือบ่เอาปูนเนาะ ปูนบ่แพงบ่
เอาบินกลับไปบ่ เอาเออกลับไปเดี๋ยวเดี๋ยวผม อาบน้ำแต่งตัวแล้วออกไปเดี๋ยวสิไปหาเพิ่นอยู่พุ่นดอก
ได้บินแล้วบ่
ลงเรียบร้อยครับนะครับ จะมี อิฐหินปูนทรายเนาะนะครับ เอามาเฮ็ดเหล้าขึ้นให้เพิ่นใหม่นะครับ แล้วนี่ก็ได้พักกันละนะครับ แล้วนี่ก็ได้พัก ยาแนวครับพี่น้องนะครับ มันเลยยาแนวให้ ไหลบ่น้ำ ไหลย้อนอยู่บ่ มองเพิ่นว่าแล้ว
มันก็ได้ทดลองอยู่จังหวะเนี่ยครับ เดี๋ยวเนี่ยก็ ทดลองมัน เดี๋ยวจะลงในลองมันตัว
ยาแนวก็เรียบร้อยแล้วครับมื้อนี้นะครับสำหรับห้องน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกระเบื้อง แล้วๆนะครับ นะครับอุปกรณ์มาส่งแล้ว สร้างก็เฮ็ดงานได้ครับนะครับเมื่อวานมาขุดหลุมไว้นะครับเฮ็ดบ่ได้เพราะว่าอุปกรณ์บ่มี นะครับสั่งเพิ่นมาเมื่อวานเพิ่นว่ามาแต่เช้าสรุปได้มาส่งมื้อนี้นะครับ อ่ะนะครับผมก็สิได้เตรียมตัวไปบ้านแพงบ้านนี้นะครับ เดี๋ยวเขาไปเคลียร์นะครับอุปกรณ์กับเจเพิ่นใหม่นะครับแล้วก็สิลวงไปบ้านแพงเลย นะครับ ครับพี่น้องนะครับ ก็ มาเคลียร์ค่าของกันครับพี่น้องนะครับ เคลียร์ค่าของกับร้านเพิ่นก่อนนะครับเคลียร์บิลกับเจใหม่ก่อนนะครับ กำลังเดินทางไปบ้านแพงนะครับ ครับพี่น้องนะครับมาเคลียร์บิลกับเจเพิ่นก่อนนะครับ ครับพี่น้องนะครับเคลียร์บิลเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวก็สิเดินทางต่อ นะครับก็เดี๋ยว พอกันบ้านแพงครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับขอบคุณความรักความแพงจากทุกหม่องทุกบอนก็แล้วกันนะครับเพิ่นนัดเอ่อมื้อนี้เพิ่นนัดสามโมงนะครับตอนนี้เที่ยงคืนแล้วนะครับเดี๋ยวเขมก็สิเดินทางไปให้มันทันเพิ่นเนาะ นะครับ ก็ให้พี่น้องนะครับอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านทุกๆคนก็แล้วกันนะครับพี่น้องนะครับอย่าเจ็บอย่าจนเด้อนะครับพอกันคลิปต่อไปครับพี่น้องนะครับก็ เขมก็จะได้เดินทางเพราะว่าเคลียร์ของอีหยังไปให้สร้างเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังเหลือส่วนที่เหลือ นะครับบ่ทันสร้างเบิด นะครับอยู่ดีมีแห้งครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับฝากเดินทางครับพี่น้องไปแล้วครับ